หมอตักเหลือ
<sighs> ออกมาและจ้าแต่ป่านะพี่น้อง กำลังสิพากันแกะหน่อไม้แกงเนาะฮักหน่อไม้เพกมา
จักไปหาเฮ็ดบ่จักไปหาหน่อไม้โอ้ย
หาหน่อไม้เพกมาเนี่ยแล้วก็มาหาอยู่เกาะแถวอันข้างเฮือนเติมน้ำจ้า อาหารเที่ยงมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้ซุ่มกันนะจ๊ะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
อะไร
นางงามเด้
ยังบอกเมื่อคืนนี้เหรอ คือเด็กตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวน้อย
คือเป็นเยี่ยงคืนนี้
อืม
สมเราเห็ดอาหารใหม่อยู่ด้วย
ต้มเห็ดกระตองไม้อยู่ยังวะ
นะ
ฮะ
เห็ดตัวกบเด้อเจ็บ
เห็ดอัวกบตัว
เอาเขาถิ่มขวดน้ำนะใช่ไหม
พุ่นตั้งพุ่นตัวมา
คือเป็นเนี้ยเนี้ยกับเป็นแผล
ตัวไฟพานี่ปะ
แม่น
โอ้ยมันงาม
แม่นสิ
ตัวนี้
เรื่องแค่กระตาวันเอ้ย
บอ เออคนจับออก
โอ้โห
แต่กระตาเจ้า
มีแต่คอแห้งจะเป็นหยัง
มีหานา
กินน้ำจนอิ่มเบิดแล้ว แต่ว่าคอมันแห้งตลอดเวลา
จ้า หัวนี่แต่คือ
นี่แม่แกงมัน
ผักมักอีก ลากมักบวบเข้ามานำทางพอ มาเขาเอ้ยส่งให้
เออ
ในตู้นี่งั้นไงบนหอด
แม่นบ่
เช้านี้แรงมาแกงกระปุก
แกงจะกบก็เข้าไปเอาสวน
เมื่อนี้นะหน่อไม้รวมมิตรเด้พี่น้องเนาะ มีทั้งหน่อไม้บงหน่อไม้เพกหน่อไม้บง
มาโจด
อืมแล้วก็หน่อไม้โจดหน่อไม้ไผ่ป่าพอ ได้ก่อนละแหนงสองแหนง
โผคนทางจะไปเบิ่งเด้อ
ไม่ได้สองแหนง
อันโทน่าอันนั้นเด้มันกำลังขึ้นน่ะเด้ข้างข้างหัวนะ
นี่ใช่ อันนี้หัวเลย สำเนียงแต่ว่า เห็นอันเดียว
ใช่ แม่นอยู่จ้ะ
มีแต่งัวกินหน่อไม้ไผ่แถวนั้นงัวมันไปจก
โอ้ งัว งัวเจ้าแล้วไปกิน
ในสวนน่ะก็งัวเล็ม หักหน่อไม้ไผ่บ้านมันก็บ่ได้กิน
มันก็กินแต่น้ำใหม่
หน่อไม้ไผบ้านน่ะสีขายาว
อย่างนั้นแหละ
อืม มันเป็นเหี่ยวขึ้นมาอืม โอ้ เราสิบรรเลงแล้ว ตื่นมาแล้วก็ไป ถ้าได้กินฮอดข้าวเช้าได้นี่นะ กินแต่น้ำลงไป
เราเป็นแกงไม่นั่นแกะ แกะเลย
แซ่บบ่ดี
อืมมาได้มีได้
ใส่สิขาดก่อน ป้าไปหาเห็ดได้จักดอก
สี่ห้าดอกเฮ็ดมาหมา เฮ็ดอันนี้ก็ได้สามดอก
มื้อเช้านี่พี่น้องชวนเราไปหาเห็ดเนาะหลังจากที่เราขึ้นมาแต่ยามโตง
เพราะว่า <laughs> ไป
บ่มีนะกับซีมอนป้าแพงนะเพิ่นไปก่อนเนาะไปผู้เดียว
ไปนำกันนั่นแหละนี่
และแยกกันบ่
เออมันก็แยกกัน
สวรรค์น่ะก็อำมาลา
เพิ่นน่ะไปพ้อคนแล้วเพิ่นเลยกลับ
<laughs>
พ่อกับแม่แพ้ขึ้นมาแต่อัน
สามสี่คนน่ะ
ดอนที่ไปซ่า
เออ
แล้วก็กลับ
อันมองเขาเขามองทุกคนย่างลงหันเขาก็หามไปแล้ว
อืมเห็นแต่ห้อยเขาเก็บเด้เขาเขี่ยใบตองเปิดได้ไหมเข้าน่ะเป็นตาได้ลายอยู่
เวลาอีหยัง
บ่ได้ติ เก็บคือห้อยเก็บสะเฮ็ดอะไร
คันว่าเขาอันแม่แพ้น่ะบ่ได้ แล้วผู้ละดอกสองดอกคือกันเขาก็นี่
โอ้ยลำเรื่องเองๆอยู่ในเฮือน
วนรวมคือแกะ
เนี่ยก็
คือแกะเลย
เนี่ยน่ะปาดยังออก
จนเบิด
ปากเนื้อเปื่อยเปื่อยคือว่า
ดิน
มันจะนั่ง เป็นได้เป็นได้ เป็นได้
อืมแม่ตูดมาสิ เจ้านะ
บัว
มันสิบ่เห็น
เปื่อย
มันสิบ่เห็นเจ้า
มันจะเฮ็ดเปื่อยนี่
อืม สรุปก็คือเฮ็ดหน่อไม้นะสิแกงใส่กันเด้พี่น้องมื้อนี้เนาะ
อืมได้ได้จะแค่
แกงรวมมิตรโลด
ยายเฮ็ดนั่นคือบ่ใส่อิหยังเบิ่งแหน่พี่น้อง อันเฮ็ดน่ะก็คันแม่นแกงก็พอแกงอยู่ได้หลายเติบ
บ่ได้ใส่
เป็นนะ
เนาะ แต่ว่าสิแกงใส่หน่อไม้
มันบ่มีลิขสิทธิ์บ่ลำเรื่องนั้น
อืมอืมโอ้ย สิกินอิหยังเบื่อ อาหาร
แกงสามีพอดีแซ่บเนาะแหน่
อืมบ่ต้องทุบเลย กันเกได้นะ
ได้อยู่มันหักบ่มี มันบ่ค่อยมีคันน้องลุงน่ะมันสิมีอยู่แหน่งหน่อไม้บง
มีว่านี่ก็เห็นอยู่
โอ้ยพอแล้ว
แต่กี้เราชวนมาทางหนอง มันแกงง่ายเนาะหน่อไม้ไผ่นี่เนาะ อ่อนๆบ่ได้กินเลยบ่ค่อยได้แกงเลย
ห้างฉันมันไม่โจดหลาย
มาน้องชิโน่พี่นะ
นะ
ปลาคันปลาคันมันม่วงพุ่น
มันแหล่ๆนั่นเด้ที่ที่แหล่
มันไม่โจด
ตามเสียง ทางคนได้ทางอัน
ผลท้ายพุ่น
พายปุ่นพาย คันนั้นจะนี่ ไม่ได้นี่
มันไม่ได้ก็แถวขางขาเราหั่นแหละ
เขาปลูกบ่
นั่นดิ
เขาปลูกบ่แม่
หน่อไม้อันนั้นมันโจหน่อไม้โจดหน่อไม้บง
มันมาป้า ทำไมอัน
มันดอก
เฮ็ดนั่น
มันบ่มีขายบ่เนาะหน่อไม้โจดนี่เนาะ
บ่มี
แบบว่าเสื้อแนวแนวนี้นะ
ที่เขาไปหา เลยเลยเลย
โอ้
เป็นตาไปหาแนวมาปลูกไว้เนาะปะ
มันสิเป็นบ่ปลูกอะ
มันสิเป็นหยัง
อ้ออย่าว่าเพราะว่าอย่ามันบ่เป็น
<laughs> เป็นเบิดเฮาอะ มันแนม หน่อไม้เพกก็หักมาแต่ห้องนาปะรวยพู้นเดะนี่ อืม
อันนี้เฮ็ดละโงกก็มี
ได้ได้
เฮ็ดละโงกอยู่ดอกเขา
หาเราใหม่มาเสียบกบก่อน
น้าเบาไปยังกบเดี๋ยวบักลายนึงพี่น้องเครื่องทางดำ
อืม
เจเราเลยสิอบกบไว้นะ เมื่อคืนเราได้กระตองคุบกบใหม่
เราเราไปลองที่ว่า
อืมไปลองกับมานี่เลย แต่ว่าเมื่อคืนนี้พอซ่อนบ่ได้ไป
ลุงเจาะกับบ่ไปคือกันคือ
ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืน
แต่
ก็บ่แห้ง
ก็ใช่เป็นตู้
มันแบบว่าเอิดเอิดมาหั่นนะเสือ
อืม
แล้วมันก็หยุดไปแล้วมันก็เอิดเอิดนะเที่ยวตกแบบ
มันทุกเป็นตอนเป็นตอน
ตกเป็นบาทเนาะ
อืม โอ้ยน้องอยู่นะฮะไปเลย
โทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างมีสัญญงสัญญาณ อืม ยาย
เฮ็ดอาหารแต่ได้แกงไม้ พี่น้องมาถึงแกงไม้ออกนำเลยดอก
หน่อไม้หักนะ
<laughs> เขาว่า
เราก็เคยได้ยินเด้ เดี๋ยวผ่าแล้วก็สิเอาไปทุบเนาะ สิได้แซ่บๆข้าวเนื้อข้าวหนัง อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ทุกคนต่างกันแฮง กับหน่อไม้บง
ตัวน้อยๆมันบ่ต้องสับดอกมันนะ
โอเค อืมทุบแต่ซ้ำหมู่นี้ละเป็นบ้องเป็นบ้อง
จะตู้ไว้มันจะมันซุก เหาะห่อครับ
ล้างก่อนเด้อมันจะ
โอเค
ล้างจังทุบ
บัดแก่แล้วก็ถือว่ามากอยู่เดะนี่ฮะเนาะ
อืมตะกี้ว่าสิบ่ได้ปานนี้
เออแต่กี้ว่าสิบ่อยากพอกิน อิ่มอยู่จ้า แข็งขนาดเลยนะ
ว่านี่นะเขาพยายามจะมาเรื่องนี้ อืมก็มาเรื่องหก
แล้วล่ะพี่น้อง อันที่แล้วนี่คือเราแกะแล้วก็เอาไปทุบเนาะ ทุบนี่ก็ไผอยากได้แบบใดก็ทุบตามใจมัก ผู้ใดมักจักก็จักเอาเนาะ หรือว่าเฮ็ดยำยำก็ได้แล้วแต่คนมัก แต่ว่าอันนี้ ทุบเอามันก็สิแซ่บ แล้วเราก็ค้างต้มไว้ แล้วก็สิกินข้าวเช้าก่อนเนาะ เดี๋ยวสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อต่อไป ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้า